ธุรกิจชุมชนไทยได้พิชิตยอดเขา แต่ก็น้อยจนนับได้ และอีกนับไม่ถ้วนที่จมอยู่กับปัญหา งมหาทางออกเหมือนทำธุรกิจอยู่ใต้น้ำ ทำธุรกิจแบบ ไม่รู้ปัญหา ไม่เห็นแนวทางแก้ไข ทำไม่เป็น ไม่ได้ประสิทธิภาพ เจ้าของกิจการไม่เข้าใจ พนักงานก็ไม่เข้าใจ ลูกค้าเลยไม่พอใจ เขาบอกว่าโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์จะช่วยธุรกิจชุมชนไทยให้โผล่พ้นปัญหาขึ้นสู่แสงสว่าง ด้วยองค์ความรู้ Toyota Production System ที่ผ่านการตกผลึกส่งต่อโดยพนักงานจากโตโยต้าสร้างมาตรฐานการผลิตควบคุมคุณภาพสินค้าให้สม่ำเสมอ รู้ปัญหาเห็นแนวทางแก้ไขสอดคล้องกับแผนการผลิตและส่งมอบปรับการทำงานให้ต่อเนื่องไม่เสียเวลาเปล่า ควบคุมสินค้าคงคลังให้เหมาะสมเพื่อลดต้นทุนจม ตรวจสอบคุณภาพ 100% ในทุกกระบวนการ ปลูกฝังการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานเพื่อคุณภาพที่สูงขึ้น ส่งมอบถึงมือลูกค้ารวดเร็วพร้อมก้าวสู่การบริหารงานอย่างมืออาชีพเป็นแนวทางให้ทุกธุรกิจเข้าใจ และทำเป็นได้ด้วยตัวเองปรับปรุงตั้งแต่ฐานรากสร้างผลลัพธ์ต่อเนื่องส่งผลให้ทุกธุรกิจทุนลด ผลผลิตเพิ่ม กำไรก็เพิ่ม และยังเปลี่ยนผู้ที่เคยพบปัญหาเป็นผู้ที่ส่งต่อความรู้ให้กับผู้อื่น พัฒนาชุมชนให้เติบโตยิ่งขึ้น ตลอด 10 ปีช่วยให้ผลประกอบการดีขึ้น คุณภาพชีวิตพนักงานก็ดีขึ้นสร้างความสุขให้กว่า 10,000 ครอบครัว เพราะไทยคืออีกบ้านของโตโยต้าการสร้างบ้านให้มั่นคงแข็งแรงย่อมเป็นเป้าหมายที่ดีที่สุด โตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์ต้องการนำพาธุรกิจชุมชนโผล่พ้นปัญหาสร้างรากฐานให้เศรษฐกิจไทย 10 ปีโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์แชร์ความรู้สู่ความยั่งยืน